ผมนายเมธาชื่นตาเลขที่สิบสองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งจะมาเฉลยแพทหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ จากโจทย์นะครับ เราจะนำเลขหลังล็อก มายุบรวมกัน โดยวิธี ให้เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายหารนะครับ แล้วบรรทัดต่อมา เราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ โดยการกลับเศษเป็นส่วนก็คือเก้าส่วนแปด ตอนนี้ก็จะเป็นสามส่วนสองนะครับ ทำการตัดโดยเก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วสามตัวนี้ก็จะตัดได้อีกตัดตัวนี้ตัวนี้ ก็จะเหลือเป็น ล็อก สิบหกตัวนี้นะครับ แล้วก็แปดคูณสองก็จะเท่ากับสิบหก เราก็จะได้เป็นล็อก หนึ่ง ถ้าเลขหลังล็อกใดๆเป็นหนึ่งนะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ขอบคุณครับ